ข้างในจะมีงาน NDE Digital Fair นะครับของดีที่เมืองเหนือ เรามาดูกันนะครับว่าจัดงานแฟร์ยังไงให้ปังตามหลักชัยภูมิฮวงจุ้ย เป็นการจุดประกายการจัดงานแฟร์รูปแบบใหม่นะครับ วันนี้อยากจะมาสอบถามอาจารย์ว่าจัดงานแฟร์เนี่ยยังไงให้ปังครับอาจารย์ นอกจากการจัดการแล้วอาจารย์มีเคล็ดลับดีๆ ที่อาจารย์อยากจะแนะนำเรื่องของการจัดชัยภูมิเพิ่มเติมไหมครับ
ครับการทำธุรกิจเนี่ยก็จะมีหลักสำคัญคือต้องเก่งและเฮง
ครับ ครับ
นะครับเก่งก็คือทุกคนจะมีความรู้ทางด้านธุรกิจของเราเอง
ครับ
เรื่องเฮงก็คือหลักการจัดชัยภูมิทำเลการค้าซึ่งคนจีนเนี่ยจะให้ความสำคัญเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ
ครับผม อืม ครับ
ฮวงจุ้ยฮวงแปลว่าลมจุ้ยแปลว่าน้ำคือธรรมชาติของการเคลื่อนไหวให้เกิดพลังงานที่เกิดความสำเร็จ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านบน อยากจะสอบถามอาจารย์ว่ามีเคล็ดลับดีๆ ในการจัดชัยภูมิตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ย ให้งานมันคลึกครื้นและดูมีพลังไหมครับอาจารย์
การจัดงานแฟร์นะครับเราก็ใช้หลักของการจัดฮวงจุ้ยทั่วไปนะครับที่จะต้องดูว่าเมื่อเราเริ่มต้น
ครับ ครับ
จะจัดงานเราต้องเขียนแปลนเขียนผังขึ้นมาเมื่อเขียนผังเขียนแปลนแล้วนะครับเราก็นำแปลนของการจัดงานเนี่ยมาวิเคราะห์กับสถานที่จริงซึ่งอาคารหลังเนี้ยด้านหน้าหันไปทิศตะวันออกเฉียงใต้
ครับ ครับ
ประมาณ120องศาซึ่งเมื่อวิเคราะห์แล้วเราจะเห็นว่าเป็นองศามังกรที่ดีนะครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนรูปแบบของผังงานเนี่ยก็จะวางในแนวตะวันออกนะครับเหนือใต้ตะวันออกโดยตรงนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับอาจารย์
ซึ่งก็ได้องศามังกรถ้า ในสถานที่จริงเราจัดได้ตามนี้อันนี้ก็คือหลักฮวงจุ้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเมื่อเรารู้ตำแหน่งองศามังกรจัดวางได้ตามนี้นะครับก็จะมี24ภูมิที่เปิดทางเข้าออกนะครับ
ครับ อ๋ออันนี้เอาไว้สำหรับเปิดทางเข้าออกเหรอครับอาจารย์
ครับ
ครับ
ซึ่งตำแหน่งของงานตำแหน่งที่เขากำหนดไว้เป็นจุดที่เป็นตั้งเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์หรือเปิดทางเข้าออกก็อยู่ตำใกล้เคียง
ครับ 21 22 อืม
ภูมิที่ 21 22 นะครับก็จะช่วยให้งานคึกคักนอกจาก24ภูมิเปิดทางเข้าออกแล้วนะครับถ้าเราจะกระตุ้นโชคลาภนะครับตำแหน่งไหนจะกระตุ้นโชคลาภ
ครับ อ๋อ ครับ
สิ่งที่เคลื่อนไหวก็สามารถจะดูได้จากตำแหน่งที่เป็น
เป็นตัวเลขสีแดงใช่ไหมอาจารย์
วงกลมสีแดงตัวหนังสือสีเหลือง
อ๋อครับ
ตัวหนังสือสีดำนี่ก็ระวังอย่าให้เคลื่อนไหวอย่างตอนนี้เวทีก็อยู่ในตำแหน่งที่เคลื่อนไหวแล้ว
อ่า
ส่งเสริมงานนะครับ
อ๋อ ถ้าผมอยากจะขายน้ำนี่ครับอาจารย์
ครับ
มีบูธขายน้ำผมต้องจัดยังไงครับ
น้ำ ก็อย่าไปวางขายในทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือที่เป็นวงกลมข้างนอก
อ๋อ ครับ
สีฟ้านะครับ
อ๋อ ครับอาจารย์
ให้มาขาย6ทิศสามารถวางขายน้ำได้หมดยกเว้นตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือ
อ่า
6ทิศสามารถขายพวกสินค้าที่เป็นไฟหรือเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้หมดยกเว้นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้ด้านหน้าของงานอันนี้ควรจะเป็นขายน้ำขายสินค้าอะไรนะครับที่ไม่ใช่
ครับ อืม ครับ ครับอาจารย์
ไฟฟ้าหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้มหรือใช้พลังงานนะครับอันนี้คือหลักการจัดชัยภูมิทำเลที่ดีนะครับ
โห ครับ ครับอาจารย์ ถ้าสมมุติว่าผมจัดตามชัยภูมิที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยอาจารย์มันจะช่วยส่งเสริมหรือว่าจะช่วยทำให้งานมันมีพลังอะไรมากขึ้น
ทำให้งานคึกคักนะครับ
นะครับ ให้งานคึกคักทิศไหนที่เป็นทิศที่ดีของเราขนาดต้องเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ
มาดูหน้างานกันจริงๆว่าเป็นอย่างไรนะครับสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกเลยก็คือขนาดซุ้มครับอาจารย์ขนาดซุ้มเนี่ยสำคัญชะไหนครับ
การจัดชัยภูมินะครับเมื่อวางชัยภูมิดีแล้วก็มีขนาดตามตลับเมตร
ครับ
ที่เราจะต้องวัดดูว่าซุ้มทางเข้าก่อนก่อสร้างเราต้องกำหนดขนาดที่ดี
ครับ
แล้วก่อสร้างเนี่ยก็ตรวจสอบว่าได้ขนาดที่ดีจริงไหม
ครับ
ทั้งความกว้างและความสูง
ครับ
ส่วนโต๊ะที่ออกงานเนี่ยนะครับเมื่อเราวัดแล้วเนี่ยก็ต้องได้ทั้งความกว้างความยาวและความสูงของโต๊ะหรือบูธให้ได้ขนาดที่ดี
ครับอาจารย์ อ๋อ ครับ ครับ
ทิศทางดีชัยภูมิดีนะครับ
ครับ
ขนาดส่งเสริม
ครับอาจารย์
ก็จะสมบูรณ์แบบนะครับ
ครับถ้าสมมุติว่าผมเป็นผู้ประกอบการครับอาจารย์
ครับ
ในการที่ผมอยากจะมาเลือกบูธสักบูธหนึ่งเนี่ย
ครับ
ผมจะมีเทคนิควิธีการเลือกแบบไหนบ้างครับอาจารย์
คือสถานที่จัดแล้วเนี่ยทุกคนที่มาเนี่ยจะได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันส่วนใครจะมาขายนะในบูธไหนเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราสามารถเลือกได้เลือกด้านหน้าบูธที่หันไปทิศที่ดีของเรา
อ่า
นะครับ ถ้าหันหน้าบูธไปทิศที่รุ่งเรืองซึ่งแอพพลิเคชันเนี่ยก็สามารถที่จะวัดได้นะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันเข็มทิศไจโรสโคปนะครับ
อืม
ซึ่งเราสามารถที่จะหมุนนะครับ ดูได้ว่าเป็นทิศที่ดีของเราไหมนะครับเมื่อมาอยู่หน้างานแล้ว เราจะขายของให้ลูกค้า
ครับอาจารย์
เราก็สามารถที่จะ เลือกดูยืน
อ๋อ แบบนี้เราสามารถเลือกบูธได้เลยใช่ไหมอาจารย์ว่าเราจะ
ไปตำแหน่งที่ 90% ครับ
บูธฝั่งนี้ดีไหมหรือว่าจะบูธจะหันหน้าไปฝั่งนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เรา เลือกตำแหน่ง
ครับ
เวลาลูกค้ามาเรายืนหันหน้าไปที่ที่ดีเพื่อคุยกับลูกค้าจะทำให้ขายของได้ดีขึ้น
อ๋อยืน อ๋อท่านี้ผม 90%เลยอาจารย์ท่านี้
ครับ
บูธนี้ผมยืนฝั่งนี้เนาะ
ถ้าลูกค้ามาก็ยืนตำแหน่งนี้
อ๋อ
แล้วก็โอกาสที่จะขาย
ครับ
เมื่อชัยภูมิภาพรวมดีนะครับแล้วหันหน้าถูกทิศ
ครับ
แล้วเราควรจะใส่เสื้อผ้าสีอะไรที่ส่งเสริมตำแหน่งนี้ก็
อ๋อ ครับ
จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
อ๋อเลือกทิศแล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้ถูกสี
ครับทิศที่ดีสีที่ส่งเสริ
ครับ
มตัวเราและส่งเสริมทิศนี้ด้วยครับ
อ๋อครับ
อย่างที่บอกว่าเราถ้าสามารถเขียนออกมาเป็นคู่มือได้เนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำตามนี้เจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับ
ครับเดี๋ยวนี้ง่ายมากๆเลยครับอาจารย์มีแอพพลิเคชันแล้วก็ใช้เทคโนโลยีผสมกับศาสตร์ที่มีมานับพันปีเนาะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าถึงง่าย
อันนี้คือโลกยุค Digital Transformation
อ่า ครับ
ทุกอย่างอยู่ในสมาร์ทโฟนของเราแล้วนะครับ
อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวันนี้ได้สาระและความรู้เรื่องของการจัดชัยภูมิงานแฟร์ตามหลักฮวงจุ้ยกันไปเต็มๆเลยนะครับ สามารถกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ